รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เลขที่ออก 320812 320812 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เลขที่ออก
จังไดล่ะ
ครับ
เพราะว่า
ให้
รอบที่
ยืนพื้น
คักๆเนาะอืม
บัดสิ ปิดคลิปแฮ่งโซ่โดนติ
แม
แฮ่งย่
อืม
น
กโดน ครับ
ยืนพื้นอยู่ที่นี่มาถึงจะต่องวดบ่มีตัวอื่นครับพี่น้อง
แม่นครับ
FC ตัวเดียวพอหรอ
ครับ
ตัวเดียวเขารอค่ะแม่นเบิ่งคลิปเลขก็ถือ
มาได้เด็ดๆคือทะเบียนรถ
แม่นครับ
812
ครับ
3ตัวครับผม
ย้อนเขาเจ้ามาทวง
3 ตัวเลยนะครับ
อืม
เอาล่ะรถเจ้าของบ่ได้เขาเจ้ายังทวงอยากได้นำอยู่บัดนี้แหม
อืม
เสียงว่าจะสิเบิดพอแรงแล้วยังมาทวงเอารถกันอยู่
อืม
เพิ่นได้หัวคือหยังนี่
อ่ะ
ครับ
ตัวครับ
เออนี่แหละอันยกมื้อเช้ายกจนแขนลอย
ยกแขนลอยมือนี้ก็ยกอีกครับพี่น้อง
เออมื้อเช้านี่
ทั้งล่างทั้งบนเลย
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
เอาแห้งบังอีกอะ
FC
อา
มันบ่เห็นปู
อะ นี่ครับ
นี่เนาะค่ะ
ครับ
อืม
แม่นครับ
ที่ยกให้ดูเมื่อเช้าก็ใบนี้
ครับ
แม่นครับยกจนปวดแขนแล้วมื้อเช้า
ยกจนปวดแขนปู่ว่า
ครับ
อืม
ยกบ่พอแล้วถ่ายแคปพร้อมให้พร้อมอย่างดี <laughs> นะครับ
ค่ะคนบ่ถือค่ะบ่มีดวงเด้อพี่น้อง
ครับก็ตามมัก
กับ 129เนาะปล่อยทุกช่องทุกคลิปเลย
แม่นครับ 129นี่คันบ่น่าจะพลาดได้ว่าซั่นไป
แม่น เพราะว่ามันเหล็กตัวเดียว
บ่น่าสิพลาดได้เออเลขหางเดียว
ครับ ตัดอันสองตัวก็สิพอได้อยู่แต่ว่าคือว่าผู้มีดวงกับผู้บ่มียังผู้เพิ่นบอกไว้ล่ะครับ
กำกำมา
ครับ
อืม
ครับครับ
บังเนาะ ก็เลยบ่ได้ก็มีแหละ
ครับผู้มีดวงก็สิได้ไปผู้
อืม
บางคนเห็นกับบ่มักนำจั่งซี้มันก็ผ่านเนาะค่ะ
อืม แม่นผู้เพิ่นบ่มัก
แม่นครับ
อยู่ที่ดวง
ก็มี
ครับมันอยู่
อาจารย์นี่ก็ได้ครับอาจารย์นี่ก็ได้
ครับอยู่ที่ดวงอึ๊บ
อืมแต่เลขขันน้ำมนต์นะ219
ครับ เป็นอยู่ที่ดวง
ตีมาคลิปได้ก็219 912 219 129
<laughs>
คือจังเลขบ่ไปบ่มา
มาสี่เที่ยเออมาสี่เที่ยก็ได้ตัวเดียวได้เจ้
ครับ
คือเพิ่นย้ำให้อยู่หั้นแล้ว
ครับ
แม่น
จ้า
เนาะ
โจเก่ามีมือสุดท้ายนั่นแหละเราเปลี่ยนเราให้เลขล่างเราเพิ่ม
เราเพิ่ม
ครับ เพิ่มไป
มีมื้อเช้านี่แหละ
อีกคู่หนึ่ง
เออมา10เที่ยก็ได้129ว่าโอ้คือคักแท้งวดนี้ยังว่า
เพิ่ม เพิ่มตรงๆก็เป็นตาเพิ่มอยู่เดะเนาะค่ะปู่
อืม
<laughs> ก็เพิ่มตามที่แม่เราบอกแล้วได้เถียงกับเราอยู่บอกสูงเฮียนว่า เราก็ว่าเออว่าซั่น
เออ
เออ
ครับ
49บาดปู่ก็เลยบอกให้กลับเป็น46นำแน่
ครับ
โอ้ยเบิกทรัพย์ก็ซื้อแต่49เขารอเบิดทุนหลายแล้วเด้มื้อเช้านี้ซื้อ
<laughs> แนวซื้อว่าติ
เพราะว่าเรา
<laughs> มันซื้อมาคักแล้ว
ครับ
ลงทุนหลายมันมาโค้งสุดท้ายเนาะ
เออแม่นก็สั่นสิได้นำเลาแต่
ครับ เพิ่นก็มาบอกเมื่อคืนนี่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เทิงบนเทิงล่าง
หลาย FC ว่าลงช้ากับเราก็เว้าตามที่เพิ่นมาบอกเนาะค่ะปู่
ครับก็คือเราสิไปบอกจักสิบอกตัวใดคันเพิ่นบ่มาบอกก็ได้
เนาะจ้า
อืม
จักสิว่าตัวใดเว้ย ว่าเฮ้ย
แม่นลงช้าก็ถูกเพราะว่ารอบแรกน่ะก็ถูก
มาเช้าอยู่
129อันก็เพิ่นก็ยังแยกให้อยู่เนาะ 1229 19 ให้กลับพร้อมเออตัดให้ละเอียดพร้อมเด้
แม่น โอ้ตัดให้ละเอียดซะเนาะครับ ครับ ครับเป็นจั่งซั้น
แม่นบอกช้าก็ถูกเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปถูกมาเลย
ครับครับบ่เป็นหยังงวดนี้บ่ทันถึงงวดหน้าเอาใหม่
เออ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้พูดถึงเลยครับตรงนี้พูดถึงแหละ
อืม
ครับงวดหน้าจั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่ง
โอ้
ตรงนี้พูดถึงแน่นอนแหละ
ยจ้ะ
ครับ
จ้ะผู้ลางคนเพิ่นซื้อไม่ได้ตัดโอ้เพิ่นเล่นบักสามตัวเลยเพิ่นบ่ตัดเลย
ครับแล้วงวดหน้าจั่งว่ากันไปใหม่อีกเที่ยหนึ่งผู้ใดมีดวงก็สิได้นำกันไปอยู่หั้นล่ะ
นี่ได้ใบนี้ตัดให้พร้อม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นให้ไปอีโดนครับพี่น้อง
ตัด
เพจบ่
ใน
ครับ
คลิปน่ะ
จั่งค่อยว่า
นี่ได้
อ๋อ
กันไป
ใบนี้ให้เพิ่นเบิ่ง
แม่นมันมีแฟนเพจกับไลฟ์สด
ผู้บ่มีดวงก็จั่งค่อยสิมีส่วนดวงไปเรื่อยก็สิมีนะครับผู้บ่มีก็ได้
ตัดให้พร้อม
สองวันเลยได้อพี่น้องบ่ทันหลุด
ต้องตัดให้เขาเจ้าพร้อมเขาเจ้าจังสิ
สองวันแล้วเนาะ
ครับ
สองงวดแล้วครับสองงวดแล้ว
งวดก้อนงวดต้องหันแห้งแตกทั้งบนทั้งล่างทั้งสาม
เพิ่นก็
ตัดแล้ว
ตัว
เพิ่นบ่มา
นี่ตัดให้แล้ว
ครับ
ตัดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะใบนี้ล่ะใบนี้ล่ะนี่ใบมันแม่นนี่
นี่เด้ใบนี้ ใบนี้ตัดให้เบิ่งนะแม่นบ่ถือก็ถืออัน 1221ก็ยังว่ากลับ
แม่นใบนี้ล่ะ
เออแม่น
นำนี่เด้
อ่า
ใบนี้ล่ะตัดให้พร้อมพุ่นแหล้ว
ตัดให้พร้อมมื้อน่ะ
ใบนี้เจ้าเขียนนะครับจะนั่งระบาย
อืม
แม่นนั่งระบายอยู่นี่ล่ะ
อืม
ครับมันเขียนชัดเจนเลยนี่
ตัดออกเป็นคู่เป็นคู่ก็
ตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นแหล้ว
เออ
ครับ
ก็กลับนำก็ยังว่า
เป็นลักษณะนั้น
แต่ทะเบียนรถนี่สามตัวเนี่ย
ครับ
<laughs>
ครับเป็นจั่งซั้น
โอ้
อืม
ครับจั่งว่ากันใหม่งวดหน้าจั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่งก็ได้ดอก
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือช่องของทีมงานบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็
อืม
ครับ
ครับ
มีแค่นี้หนึ่งเด้
เออก็ถือคือเก่าเออ
นั่นแล้ว บ่หลาย
ครับ
มีแค่นี้เพราะ
12
ครับ
เอาให้ปูแล้วถือไว้
ว่า
อันนี้
อืม
ทางทีมงานไม่ได้มา
บ่หลายเด้
ทีม
ต่องวด
มันเลยมีแค่นี้
งาน
ต่องวดเลยที่ทีมงานมาได้มาทีเดียวแต่มื้อต่องวดครับอันนี้
อืม
ครับ
มือบวงสรวง
มือ
12
ครับ
บวงสรวงขอสามตัวตรง
แม่มามือบวงสรวง
ครับ
วันบวงสรวง
นี่ครับ
12 19 29
อันนี้คือได้ทุกช่องก็คือชุดนี้
ได้ทุกช่อง
จ้า
ครับ
ไม่
ค่ะ
เต็ม
ได้จัด12ค่ะ
ถือคือเก่า
ครับ
บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
เราก็สิตัด
ได้
ก็บ่แน่มื้อหือมื้อแลงนี่เพิ่นอาจมาให้ต่องวดก็ได้
ครับก็เป็นไปได้เบิดครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้
อืม
วันนี้ก็
นัดเราเรานัดเพิ่นบ่ได้
ได้เที่ยวมาหาปู่ล่ะมันค่อยสิบ่พลาด
ครับเป็นจั่งซั้น
เอาบ่
เนาะค่ะ
คันเพิ่นมาบอกก็สิได้บอกต่ออยู่ครับเพิ่นบ่มาบอกจักสิว่าจั่งใดสินัดมื้อใดก็นัดบ่เป็นคือกันครับ
อืม อืม
ต้องให้เพิ่นนัดเฮา
อืม
แม่นครับ
แม่นบ่ค่ะ
ต้องให้เพิ่นบอกเราก่อนจั่งสิได้มาบอกอีกเทื่อหนึ่งคันไปนัดมื้อปั๊บเกิดเพิ่นบ่มาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ซ้ำตัวกันผิดสัจจาไปอีกหรือวงซุมแซวตั่ว
มันสิเป็นการตั๋ว
แม่นครับ
เนาะค่ะ
อืม
แม่นเป็นจั่งซั้นเลยบ่กล้าว่ามื้อใดมื้อใดนะครับต้องรอเพิ่นซะก่อน
คือ
ค่ะ
เลขปู่
เพิ่นบ่ว่าก็จักสิไปว่าตัวใด
มีที่มา
ครับ
คือต้องมีภูมิมาบอกถึงสิได้เนาะ
แม่นครับ
คือบ่ได้คำนวณบ่ได้หยัง
บ่ครับ บ่มีเลขคำนวณบ่มีเลขคิดเด้ครับมีเลขเป็นปู่เพิ่นบอกผีผู้เลขผีบอกว่าเถอะไป
อืมบ่มีเลขขึ้น อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต้องรอเพิ่น
ค่ะ
ครับคันเพิ่นมาบอกก็จั่งสิได้บอกต่อเพิ่นบ่มาบอกก็จักสิว่าจั่งใดเว้ยเนาะ
อืม
ครับเป็นลักษณะนั้น
ส่วนมากนี่โดนบ่ค่ะเพิ่นจั่งสิมาเข้าฝันหลังออกเลขออก
ให้สัก ก็สิไปอยู่ประมาณจัก4-5มื้อบ่เกินนี้ดอกครับอย่างว่าโดนหลายก็ได้บ่เกิน
บ่เกินห้ามื้อเนาะ
ครับผมจักสิไปจักสิบ่
ย่าเลาก็ดีเดะเนาะเลาเป็นย่าเป้าแม่นบ่เป็น
เฮาก็งวดแรกกันมาครับ
แม่นครับ
เลาก็ดี
งานแล้วมาบอก
แม่นครับ
เดะเนาะอืม
อือ
เลาแยกบนแยกล่างให้พร้อมดี
อ๋อโทษๆๆๆพี่
โอ้
เป็นจั่งซั้น
ผู้เที่ยเป็นปู่
เลาดี
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
เลาดีเนาะเลาบ่มาร้ายเลยคือปู่ว่าอั่นย่าเลาจิตใจดีถึงเลาสิเป็นเป้าเป็นโพงก็ช่าง
เป็นจั่งซั้น ครับ ครับแต่เลาเฮ็ด
แต่ว่าเพิ่นดี
แม่นครับเลามักเฮ็ดบุญคือกันเดะเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้
เออ
อืม
เลามักเฮ็ดบุญ
ครับ
เลามาให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แนวเลาเก่งคักแม่น ระบบเลี้ยงไทบ้านนี่เลาโอ๊ยปานนักเอาซีนเดียน
สืบข่าว
อืม
อืม
ถามเรื่องผู้ใดนี่รู้จักเบิด
อืม
ปานเลาไปอยู่นำเขาพู้นเดะนี่
ถามว่าผู้นี้จิตใจจังใดฮู้เบิดเพิ่นมา
โอ้
หูแก้วตาทิพย์เลย
บอก
แม่นครับ
เวลาปู่ไปถามนี่เขาไปถามในป่าพู้นบ่ค่ะ
พู้นแหล้วอยู่พู้นแหละครับส่วนหลายคันมาเรือนบ่ได้ดอก
เพิ่นสิเป็นอันถ้ำเป็นโพรงบ่ปู่เป็นลักษณะใดหม้องเลาอยู่
นั่นคือมันเป็นโพนฝั่งหนึ่งทางหนึ่งเป็นกอไผ่บ้านครับกอบักใหญ่
มาแห้ง มาบ้านบ่ได้หรอกพี่น้องของรักษาเป็นไร
ครับยามนั้นเลาก็ ลอยเข้าไปไฟก็สิเสียในหั้นบัดเลาสิออกมาก็ไฟหุ่งวูบออกมาจากหั้นล่ะ
มุดเข้าไปในกอไผ่
อืม
แม่นครับเพราะว่ามันสิเป็นโพนฝั่งหนึ่งโพนปลวกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นกอไผ่
อืม
กอไผ่บ้านกอบักใหญ่พู้นล่ะ
อืม
อุจนึงก็ว่าเป็นลูกแก้ววิเศษหมดแล้วติ
ครับ ครับ
บ่
อ๋อ
อันอะ
ได้แท้แสงผีเป้า
ครับหากว่าลูกแก้ววิเศษยามเราหากินฟังเสียงรถผ่านไปจัก20
โอ้
30นาทีฟังเสียงอันน้ำมันเพิ่นว่าจะดังหยุดๆๆๆพู้นแหล้วฟังเสียง
โอ้
มีเสียงพร้อมเดะ
ครับ
อืม
ครับดังยวดๆๆๆพู้นแหล้วฟังเสียงน้ำมันเพิ่นย่อย
จวดจวดลงเลยแม่นบ่ปู่แสงคือจั่งว่าไฟย้อย
แม่นครับ เป็นไฟ แล่นลงเลยหยุดหยุดหยุดลงใส่อั่นพื้นพู้นน่ะ
อืมค่ะ
ทีแรกก็ดังยวดยวดยวดพอโดดๆก็สิดังยวดลงแบบก็มิดไปห่างไปโดนเอามาอีกย่อย
อืม
อืม
ลงอีกครับเป็นจั่งซั้น
อืม
อันนั้นคือเวลาเราหากิน คันเวลาเราบ่หากินก็เป็นลูกไฟสีส้มส้มนี่ล่ะครับ
อื
อืม
สิลอยบ่สูงดอกลอยส่ำเราส่ำเบิ่งเบิ่งโตเราแล้วเบิ่งดังเราแล้วเราสูงส่ำใดก็ส่ำกันนั่นล่ะ
ม
สั้นดังเขาเนี่ยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
ค่ะ
สิ้บ่ลอยสูงคันคือลอยสูงบัดเลาสิไปแค่นั้นบัดเลาสิไปย้ายหม้อง
อืม
อืม
ครับคันบ่ย้ายหม้องก็สิลอยส่ำเราย่างนี่ล่ะ
อืม
องลงองลงไปซั้นก็เห็นต่ำเลยบัดนี้ลอขี้ดินพู้นล่ะจั่งเรานั่งยองญ้อหั้นล่ะบัดนี้
ครับ
ครับแต่ว่าเราคุบเขียดหน่อย
อืมเลาสิกินกบกินเขียด
ครับกินแต่อันไส้กินแต่เครื่องใน
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าเลา
แล้วก็
เมตตาเนาะ
มาเฮ็ดบุญบุญเลยนะครับเนาะ
มาให้ FC ถูกนี่บ่ธรรมดาเนาะ
ครับ เลามักช่วยคนอยู่ อันนั้น ครับ
บางคนเพิ่นก็ว่าบ่มักเลย12ว่าซั้นเลยบ่ซื้อว่าซั้น
ครับ
<laughs> ตัวมันออกเลยล่ะ <laughs> หนู
มันเป็น <laughs>
บ่ว่าคนบ่มักเด้12เว้าหม้องมันตรงโลดเนาะ
ก็บ่มักเดะ แม่น
ครับ
แต่อั่นหนูก็บ่มักเดะปู่
ครับ
คันคือจั่งใดซื้อนำบุมื้อนั้นก็เลยซื้อเอ้าเพราะว่าแดงจึ่งครึ่งก็เลยซื้ออั่นซื้อบ่หลาย
ครับ ครับ
ก็แต่ว่าก็บ่มักแต่ก็ซื้อนะ
ครับ
แต่ว่าคันผู้ใดได้เบิ่งแต่ที่แรกคันสิมีดวงเนาะ 129คันว่าคันเราตัดออกมา12
อืม อืม
19 29 1991น่ะออกไปแล้วแม่นบ่ก็
แม่น
ครับ
เหลือแค่12กับ29คันผู้เพิ่นนั่นนั่น
แม่นครับครับครับ
เพราะว่า129นี่ปล่อยออกไปแต่แรกๆเลยเนาะค่ะ
ตั้งแต่ครับแต่ต่องวดก็บ่
อืมค่ะ
ได้ว่าตัวอื่นอีกเลย
ค่ะ
แม่นอยู่เพราะว่า
ครับเพราะว่าถ้าแม่นเราบอกเท่านั้นมาว่าอีกตัวหนึ่งคือมื้อเช้านี้เท่านั้น เพราะ
เมื่อคืนนี่
อืม
ครับเพราะเรามาบอกเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เราบอกเอาไปแลกเอาเด้อเนี่ยล่างเราบอกว่าล่าง
สองสั่นนั่นน่ะ
โอ
คันมา 49
พร้อมเด้
้
คือย่าเพิ่นว่านี่
ครับ
FC ก็สิได้หลายอยู่เดะมื้อเช้านี่
เสียดายบ่ได้มา
จะไปเห็นสองสั่นสามสั่นบ่
ครับ
ฮะ
อันเลขอัน
<laughs>
<laughs>
ตอนปู่บอก49ปู่ว่าบอกแล้วปุ๊บเป็นสีวินวินเบอร์เบอร์ติ
บอก
อืม
อ่า
ต่อขาลงมาหนีนั่นเหรอ
ครับ
ปวดหัวคือกันครับ
มีสองเครื่องพอดี
49 46
คันว่าเหล็กเข้าแล้วปวดหัวโลด
นี่ต่อปีกลงมานี่
ปวดหัวจะนอนอูเลยติ
อืม
ครับปวดหัวเลย
ครับปวดหัวจะนอนอูเลยติเป็นลักษณะนั้น
บัดนี้ยามใดเพิ่นจั่งสิให้อีกปู่ว่า
ก็ผมบอกบ่ถือกันนะครับต้องรอถ้าเพิ่นบอกพู้นล่ะ
อืม
ครับ
อืม
ต้องตามเรื่อยๆนะปู่เนาะ
เป็นจั่งซั้น แม่นครับ
มาฟังปู่เรื่อยๆ
อืม
เพราะว่า
คือ